เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นชาว ARK กันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่การมีวิธีดีๆ มาบอกน้องๆกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับก็ต้องขอบคุณน้องที่น่ารักนะครับที่เอาข้อมูลมาให้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ให้นะครับ วิธีในวันนี้ที่เราจะมานำเสนอกันนั่นก็คือการเพิ่มเลเวลให้กับไดโนเสาร์ป่านะครับที่เกิดออกมานะครับมีเลเวลสูงๆนะครับทำให้เรานะครับเวลาฝึกฝนหรือว่าการจับเขามาใช้งานนั้นทำได้สะดวกแล้วก็สนุกแล้วก็มีความตื่นเต้นมากขึ้นนะครับน้องๆเพราะว่าสิ่งมีชีวิตที่มันเลเวลสูงๆเนี่ยเวลาเอาไปใช้งานนะครับมันก็จะใช้งานได้ดีกว่าตัวที่มีเลเวลน้อยๆแน่นอนถูกต้องไหมครับเพราะเลเวลน้อยเอาไปใช้งานมันหมดแรงไวเหลือเกินและ เอช พี มันก็น้อยเวลาโดนโจมตีมันก็ตุยง่ายเวลาเราโจมตีสิ่งมีชีวิตอื่นนะครับมันก็หมดแรงง่ายทำให้เราโดนสวนกลับได้แบบโอ้โหง่ายๆเลยนะครับดังนั้นการที่เรามีนะครับสัตว์เลี้ยงหรือว่าสิ่งมีชีวิตคู่ใจที่มีเลเวลสูงๆมันจะมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของเราและช่วยเราได้มากจริงๆนะครับ อันนี้น้องๆหลายๆคนที่เล่นเกมนี้ก็น่าจะเข้าใจถึงเลเวลไดโนเสาร์ที่มันมากด้วยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราใช้งานมันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองวิธีนะครับที่เราจะมานำเสนอนั่นก็คือการกรอกคำสั่งเข้าไปนะครับคำสั่งที่พี่แนะนำในวันนี้นะครับ ก็จะมีสองคำสั่งนะครับคำสั่งที่หนึ่งคือการลบไดโนเสาร์ออกจาก map นะครับคือการลบไดโนเสาร์ออกจาก map นะครับจะทำให้สิ่งมีชีวิตที่เกิดใหม่นะครับ กลับมามีเลเวลสูงนะครับ เราจะใช้ควบคู่กับคำสั่งนี้เลยนะครับนี่เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอเลยนะครับคำสั่งนี้ก็จะเป็นคำสั่ง เพิ่มเลเวลให้กับไดโนเสาร์นั่นเองหลังจากที่ใช้คำสั่งลบไดโนเสาร์ออกจาก map แล้วก็ใช้คำสั่งเพิ่มเลเวลไดโนเสาร์ที่จะเกิดมาใหม่แล้วนะครับ คราวนี้ให้น้องๆนะครับบินนะครับไปรอบๆ map นะแล้วสิ่งมีชีวิตนะครับตัวใหม่ๆนะครับก็จะเกิดออกมานะครับมีเลเวลที่ต่างจากของเดิมมากเลยนะครับแต่ถ้าน้องใช้คำสั่งนี้เข้าไปตัวใหม่ๆที่เกิดมาเลเวลสูงสุดที่พี่เจอนะครับหกร้อยแปดสิบเลยนะฮะที่เกิดตามธรรมชาตินะครับย้ำอีกทีหกร้อยแปดสิบเลยนะครับที่พี่เจอจากธรรมชาตินะครับก็ลองเอาคำสั่งนี้ไปใช้กันนะครับรับรองน้องๆนะครับจะ เล่นเกมนี้ได้สนุกมากขึ้นนะครับแล้วก็จะสามารถใช้ไดโนเสาร์นะครับออกมาได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะครับโอ้โหรับรองว่าการเล่นเกมของน้องจะสนุกตื่นเต้นมากขึ้นแน่นอนนะครับวิธีนี้เอาละก็ก่อนจะจากกันไปหวังว่าน้องๆนะครับจะได้เคล็ดลับข้อมูลดีๆแบบนี้ไปใช้งานกันนะครับก็ขอนิดเดียวนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วก็ใครมีเคล็ดลับหรือว่าเทคนิคดีๆนะครับในการเล่นเกมหรือว่าในการช่วยให้เราเล่นเกมได้สนุกมากขึ้นนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่การได้เลยนะครับพี่การยินดีนะครับที่จะเอาข้อมูลเหล่านี้นะครับไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เล่นเกมนี้เหมือนกับพวกเรานะครับเอาข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับนำไปใช้กันนะเพราะว่าการเล่นเกมน่ะมันมีเทคนิคมากมายเลยนะครับส่วนใครจะเอาไปประยุกต์ใช้แบบไหนก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับแล้วแต่ความเหมาะสมแล้วก็ความชื่นชอบแล้วก็ความสุขของแต่ละคนเลยส่วนพี่นะครับชอบมากๆเลยเทคนิคการเพิ่มเลเวลให้กับไดโนเสาร์แบบนี้นะฮะเพราะว่าจากไดโนเสาร์ธรรมดาก็เป็นไดโนเสาร์ที่โคตรโหดนะฮะแต่มันไม่ใช่แค่ของเราโหดนะครับสัตว์ป่าก็โหดเช่นเดียวกัน <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับ ส่วนใครจะดูไลฟ์สดนะครับ อยากเมาท์มอย หรือว่ามีข้อมูลดีๆ จะเอามาบอกในช่วงไลฟ์สดตอนหนึ่งทุ่มก็ได้ของทุกวันนะครับ แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอให้น้องๆมีความสุขกับการเล่นเกมนะครับ แล้วเจอกัน ไปละ
ใช่ เอาละแถวนี้มีตัวเกิดเยอะเลยนะครับ ดูซิเลเวลมีการเปลี่ยนแปลงไหม อันนี้ก็ขอบคุณน้องๆนะครับ ที่ให้ข้อมูลมานะ ก็ต้องพี่เนี่ยได้ได้น้องๆนะครับอุ้ยสองร้อยแปดสิบสองร้อยแปดสิบมาแล้ว มาแล้วสองร้อยแปดสิบเลเวลสูงจัดน้อง ธรรมชาติไม่ได้เสกเองสองร้อยแปดสิบมาแล้ว เฮ้ย โอ้โห มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้วน้อง <laughs> มาแล้วสองร้อยแปดสิบน้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ มาแล้วสองร้อยแปดสิบครับเปิดตัวมาแล้ว โอ้โหร้อยหกสิบร้อยหกสิบ สองร้อย <laughs> เตรียมตัวโดนไดโนเสาร์กัดตุยแน่ <laughs> ใครอยากจับไดโนเสาร์เลเวลสูงๆโอ้โหเอาไปใช้เลย เฮ้ย